ความเครียดค่ะ ทำงานทำไปเรื่อยๆแม่ต้อยค่ะ บ่มี ผู้บ่ได้ก็หลายค่ะพวกพี่ป้องพวกแม่นี่คุณครูน้อยสวัสดีจ้าคุณครูน้อยก็สวัสดี สวัสดีเบาบ่อยเนาะค่ะเนาะมาแล้วค่ะคุณสมบูรณ์เพื่อนนั่นนะค่ะเฮ็ดละโงกคุณเพชรนั่นนะค่ะเพิ่นนางเฮ็ดละโงกเพิ่นกำแต่ดอกเดียวนั่นละ <laughs> ถึงที่หมายแล้วผู้หน่อยว่ากอดกอดกอดนายโสภา คือตาต่อยอีกซื้อก็คือสอนล่ามเนาะค่ะเนาะค่ะ รักรักเหมือนกันจ้าน้องเปิ้ลจ้าสวัสดีพี่พรพี่ล่มเนาะค่ะเนาะพี่พรมันเป็นหมอลำค่ะหมอลำเสียงเพิ่นดีดีค่ะ ไหลเด็กอะเรือไปรับอยู่แต่ห้องพี่คุณหมอ ครูน้อยส่ง รูปการ์ตูนน่ารักให้คุณหมอเนาะค่ะเนาะ เบาบอยบอกสวัสดีคุณครูน้อยครับผมสวัสดีทักทายครูน้อยครูน้อยบอกว่าขับรถอีกแล้วจ้าขับรถปลอดภัยนะคะขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะครูน้อยค่ะน้องเปิ้ลบอกรับรับโกโก้เย็นด้วยนะคะค่ะสวัสดีกันทักทายกันส่งของวางให้กันเนาะค่ะเนาะค่ะรับไอจ้าน้องนิดนิดสั่งปลาแก้วเพิ่นนะคะไม่ต่อยปลาแก้วเพิ่นจากโม่นเลยได้ค่ะมันมันค่ะน้องบ้านบ่แม่เน็ต สงสัยจะกำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะค่ะแม่เน็ตกำลังเดินทางบ่าวเพลงสวัสดีจ้าสวัสดีบ่าวคุณครูน้อยสวัสดีจ้าคุณครูน้อยก็สวัสดี สวัสดีเบาบ่อยเนาะค่ะเนาะมาแล้วค่ะคุณสมบัติลูกสาวคนเล็กอบอุ่นอบอุ่นมากพี่ยอดบอกค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีจ้าค่ะผมจะออกไปนั่งอยู่ไกลๆเด้อไม่หยังกะเออ ทักทาย พี่ พรเนาะค่ะเนาะแม่ต่อยกับทักทายพี่พรจ้าค่ะทักทายพรแม่เน็ตกับสวัสดีจ้าห้องมาจุ่มๆสวัสดีเลยเนาะค่ะเนาะน้องตรงสวัสดีแม่พี่บอสจ้าน้องตรงสวัสดีจ้าสวัสดีพี่บุญเกิดที่กันน้องเปิ้ลเนาะค่ะป๋าพรสวัสดีครับค่ะตาต่อยกับสกิดแน่เด้อน้องตรงสกิดแน่ค่ะตาต่อยบอกสกิดค่ะสวัสดีครับบ่าวเพ่งกับสวัสดีคุณครูหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะบ่าวเพลงเพิ่นงานเพิ่นยุ่งยุ่งเลยค่ะเพิ่นทำงานขนาดเพิ่นไหลแต่เดาเดาเอาค่ะไม่ได้ <laughs> เดาเดาเอาเนาะค่ะเนาะค่ะเดาเอาแถวแถวแม่แดงนี่ ถอนย่างไอถอนย่างไอต้อยค่ะ สวัสดีครับขอบคุณค่ะป๋าพรขอบคุณบ่าวบ่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีจ้าน้องเปิ้ลลูกสาวคนเล็กลูกแม่จ๋านี่กันน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สายบุญที่อุตส่าห์แวะมาแม่ต้อยด้วยนะคะน้องตรงกับสวัสดีแม่ต้อยนำเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีกันทักทายกันค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะป๋าพรกับสวัสดีครับแม่พี่บอลสวัสดีจ้าแม่แดงสวัสดีจ้าน้องรัฐคนน่ารักคนสวยเนาะค่ะเนาะน้องตรงมาเนาะค่ะเนาะครูน้อยบอก <coughs> ครูน้อยบอก ใช่ละไปแล้วเนาะค่ะสร้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะเบาปากหวานจ้าจ้าจ้าป๋าพรก็สวัสดีเหมือนกันเนาะค่ะเนาะแม่พี่บอสมาแล้วค่ะสวัสดีน้องรักคนน่ารักเนาะค่ะเนาะรอเป็นสิงขย่ำให้เพิ่นว่า <laughs> คุณหมอบอกน้องตรงเนาะค่ะเนาะพี่ยอดกับมาเพิ่มพลังบวกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยอดเนาะค่ะครับยินดีครับกระต่อยบอกค่ะสวัสดีน้องตรงสวัสดีจ้าพี่ยอดค่ะน้องตรงอยากเจอสิงน้องตรงบอกว่าแต่เดาเดาเอาค่ะไม่ได้ <laughs> เดาเดาเอาเนาะค่ะเนาะค่ะเดาเอาแถวแถวแม่แดงนี่กลับงามงามกลับงามงามไปครับค่ะอาต่อยบอก <coughs> คุณหมอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่นจะคลิปยาวเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะคุณโนดว่าสวัสดีค่ะคุณน้อยค่ะคุณเพจว่าสวัสดีคุณหน่อยเนาะค่ะเนาะคุณหน่อยก็สวัสดีอีกรอบเด้อจ้าคุณน้อยแอมส่งโจ๊กมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแก้มบุ๋มคนสวยคุณเพจบอกครูน้อยบอกสู้ๆนะคะวันนี้เป็นเด็กเลี้ยงวัวยอดสวัสดีน้องแก้มแม่พี่บอสก็สวัสดีเพื่อนแก้มคนสวยค่ะบ่าวเพ่งสวัสดีค่ะบ่าวคุณอาตาต่อยสวัสดีไม่ดึกหลายจ้าแม่ต่อยไปดูให้ไม่ได้ <laughs> แม่ต่อยบอกเนาะบอกไอ้พ่อนเนาะคนร้องเพิ่นรักพี่หมอสองวิครึ่งค่ะน้องเปิ้นว่าเนาะค่ะเนาะคุณหมอบอกว่าสวัสดีคุณบุญเกิดครับผมคุณหมอ ช่วงนี้ก็จะ ยากในการทำงานเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็จะไป นี่จะสิทำนั่นทำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะตื่นกับตื่นกับบ่แม่นว่าตื่นสวยแห้งดอกประมาณ ตีห้ากว่าๆนี่ก็ลูกฟังเล่าหูเรื่องบ่ <laughs> ฟังเล่าออกบ่ <laughs> น้องตรงอยู่จังหวัดอะไรเนาะแม่แดงกับบ่หอเนาะค่ะเนาะเหตุงานทุกมือเพิ่นว่าโอ้ไม่มีวันหยุดเอาเงินไปไว้ไหนเนาะค่ะไม่มีวันหยุดแป๊บเดียวก็ยังดีแวะมาหาหน่อยใช่จ้าสวัสดีแม่เนตเนาะค่ะเนาะ แม่เนตก็สวัสดีจ้าคุณนวรัตน์เบาเพ่งสวัสดีน้องถุงเงินค่ะหน้าคอมอ๋ออยู่หน้าคอมขอบคุณค่ะแม่พี่บอสขอบคุณนะคะค่ะค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีตาต่อยเนาะค่ะเนาะค่ะตรงบอกเนาะค่ะเนาะค่ะ <coughs> คุณหมอ ช่างมาดูแอร์เด้อค่ะ มาดูแอร์ที่บ้านทรงไทยค่ะเนาะค่ะชาเขียวชาเขียวป๋าพรจ้าตาต่อยก็ส่งแตงโมมาแล้วค่ะทักทายแม่แดงคนสวยสวัสดีจ้าสวัสดีป๋าพรมาคุณหน่อยขอบายหน่อยอยากกินคือกันอยากกินคือกันคุณหน่อยว่าเป็นโพ่งแล้วเป็นกีบค่ะ <laughs> ก็เป็นลาย <laughs> คุณยอดบอกสวัสดีค่ะบ่าวปากหวานเนาะค่ะเนาะบ่าวปากหวานก็เป็นบ่าวบ่าวบอยสวัสดีค่ะผมคุณหมอค่ะคุณหน่อยบอกว่าอย่าลดตำแหน่งน้อยเด้อพี่หมอเลขมากคุณหน่อยว่าไปมาให้แล้วจ้าน้องตรงบอกรักผัวเช่าสามวิจ้าค่ะคุณน้อยบอกแม่นุ่นเมื่อคืนนี้ห้องยายต้อยพาส่วนมาก ในห้องของสายๆของแม่แดงกันเนี่ยจะเป็นอีสานหลายนะคะจะเป็นคนอีสานเยอะค่ะขอบคุณข้ามเครียดค่ะ ทำงานทำไปเรื่อยๆแม่ต้อยค่ะ บ่มี ผู้บ่ได้ก็หลายค่ะพวกพี่ป้องพวกแม่รักลูกสาวคนเล็กอบอุ่นอบอุ่นมากพี่ยอดบอกค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีจ้าค่ะผมจะออกไปนั่งอยู่ไกลๆเด้อไม่หยังกะเอิ้นแก้มกะสวัสดีพี่เพชรค่ะค่ะน้องแก้มบอกคุณครูสวัสดี สวัสดีตาต่อยจ้าตาต่อยก็สวัสดีครับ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 จ้าแม่ต่อยก็อยู่ในนี่เนาะค่ะเนาะค่ะตาต่อยก็สวัสดีป๋าพรครับผมน้องเปิ้ลก็ขอบคุณค่ะขอบคุณตาต่อยเนาะตาต่อยเปิ้ลก็ขึ้นไล่แล้วมันก็มาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกินข้าวนี่แหละค่ะพร้อมกับอันกินฝ้าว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 กินข้าวเขาบอกเพิ่นให้กินในห้องไหลไปเลยนะคะวันนี้พี่หมอขึ้นกี่โมงคะ ค่ะคุณครูปิ๊กถามพี่หมอขึ้นกี่โมงเนาะค่ะเนาะแม่พี่บอสสวัสดีบ่าวเพ่งจ้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ยอดด้วยกันเนาะค่ะเนาะอ่ะ เพิ่นชอบทำกับข้าวกินด้วยค่ะเบาปากหวานชอบทำอาหารกินอร่อยอ่ะเนาะค่ะเนาะคุณสุรัตน์นี่แม่แดงเคยเห็นในห้องน้อง น้องเปิ่นบ่คะเมื่อคืนนี่เข้าไปในห้องน้องเปิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะของเปิ่นค่ะสวัสดีครับคุณหมอพี่ยอดบอกสวัสดีคุณหมอแม่พี่บอสบอกทางนี้บ่ท่านอาบคือการล่อเอิ้นรักพี่หมอสองวิครึ่งค่ะน้องเปิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคุณหมอบอกว่าสวัสดีคุณบุญเกิดครับผมคุณหมอผมค่ะพี่พรเพนล่มกับว่ามาส่งกำลังใจครับผมขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีคุณมาแล้วค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีคุณสมบูรณ์กับพี่ไพบูลย์กับคนเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยอด เป็นเป็นคนชั่วคราวเนาะค่ะเนาะชั่วคราวหมวยกะเว้าคือเนาะเพิ่นว่าตรงๆบอกเนาะค่ะเนาะค่ะ <coughs> คุณหมอ ช่างมาดูแอร์เด้อค่ะ มาดูแอร์ที่บ้านทรงไทยอาหารค่ะสำหรับอาหารสำหรับ ทั้งๆทที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้องฉันจึงจำต้องยอมทนส่งมาแล้วค่ะน้องแก้มบอกคุณโนดเนาะค่ะเนาะคุณโนด ทักทายหญิงขวัญโยโย่จ้าค่ะคุณหมอบุญไทยสวัสดีคุณเธอดันคิดหอนในเด้อยามเธอดันกับเขา <laughs> คุณหน่อยก็ พี่บุญเกิดสวัสดีคุณน้อยจ้าค่ะครึ่งนาทีครึ่งแม่แดงพูดผิดเนาะค่ะเนาะนาทีครึ่งคลิปเรียวก็นาทีครึ่ง แม่แดงพูดผิดหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ทำกี่นาทีเลยเตรียมกะละมังไว้ให้อยู่เด้อเอาไปว่างไว้ในกะละมังบนโต๊ะนั่นล่ะจ้ะถ้าว่างตำยันหมาเพิ่นจองนะคะยันเพิ่นเอาไปกินเพราะว่าหมาสวัสดีแม่พี่บอดเบาเพ่งสวัสดีน้องเปิ้ลจ้าคุณบุญเกิดสวัสดีน้องแก้มน้องแก้มบอกสวัสดีพี่ยอดจ้าพี่ยอดบอกสวัสดีค่ะเบาพี่ค่ะแม่แดงสวัสดีค่ะน้องเปิ้ลไปรับของน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะค่ะคุณหมอบุญไทยก็สวัสดีกิ๊กคนที่สี่บอกคุณหน่อยเนาะค่ะเนาะคุณสุรัตน์สวัสดีคุณหมอสุดหล่อของคนไข้ครับค่ะแม่ต่อยกับสวัสดีทักทายคุณพรสวรรค์ลาดตอแม่แดงนี่ละเพราะว่าถ้าเพิ่นเกินสายเพิ่นจะรับนะคะเป็นเวลาที่เพิ่นพักผ่อนค่ะคุณหมอบอกว่าสวัสดีครับพี่ยอดสวัสดีพี่ยอดคนไข้แน่นวันเสาร์ครับคน